ว้าว โอเค ตัวนี้ Martinlee TE ยี่สิบเก้า หน้าไม้ Topsolid นะครับผม ตัวนี้จะเป็นหน้าไม้แท้สวยมาก OM ตัวนี้เป็นขนาด สี่สิบเอ็ด นิ้วนะครับผม เพราะว่าหลายท่านอ่ะทักมาถามว่า OM มันตัวนี้ใช่ สี่สิบไหมพี่ ตัวนี้คือ สี่สิบเอ็ด นิ้ว สี่สิบ อ่ะมันจะเล็กกว่านี้อีก ผมเอาไปเทียบแล้วแหละ เพราะว่า สี่สิบ กับ สี่สิบเอ็ด อ่ะมันจะแตกต่างกันอยู่นิดนึง แต่จริงๆ ตัวนี้มันเป็นไซส์ สี่สิบเอ็ด ครับผมที่ทำออกมา แล้วก็มีภาคขยายด้วยเอ่อมีภาคไฟฟ้า มีตั้งสายในตัวของ Fishman โอเค เสียบแจ็คด้านล่างนะครับผม สวย Martinlee ลูกบิดสีดำ ข้างหลังจะเป็นมะฮอกกานีสวยมาก นี่ สวยตัวเนี้ย ตัวนี้อยู่ที่ราคา สองพันเก้าร้อย นะครับผม ราคาเนี้ยผมให้สำหรับคนที่ พร้อมโอนรวมส่งไปเลย อ่าสำหรับคนที่โอนนะครับผม สองพันเก้าร้อย ไม่ สองพันเก้าร้อยห้าสิบ ตัวเนี้ย ตัวนี้สายที่ติดมาจะเป็นสายเบอร์สิบนะครับผม คอเล็กเล่นง่าย ทัชชิ่งต่ำ ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียว ซื้อกีตาร์กับทางร้านไม่ต้องกลัวเรื่อง ทัชชิ่งต่ำแล้วสายออกไม่ balance นะครับผม ตัวนี้ผมจะจัดการให้หมดเลย คือสินค้าลูกค้าเอาไปถึงก็แกะแล้วก็เล่นได้เลยนะครับผม ไม่ต้องเอาไปปรับ action ปรับอะไรใหม่ ให้เสียตังค์เพิ่มนะครับผม ตัวนี้อยู่ที่ราคา สองพันเก้าร้อยห้าสิบ รายละเอียดตามที่ผมลงไว้เลย มีของแถมจัดเต็มเลย ถ้าเก็บปลายทางบวกเพิ่มอีกแค่หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับผมอ่าถ้าเป็นไปได้อะเก็บปลายทางอยากให้ลูกค้ามัดจำได้มันจะดีมากเลย เพราะว่าหลังๆนี้เกรียนสั่งของเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นเด็กนะผู้ใหญ่ก็เกรียนเป็นเหมือนกันเยอะเลย แต่ไม่เป็นไรตรงนั้นผมไม่ได้ซีเรียสโอเค ถ้าใครอยู่แถวนี้ก็ เข้ามาเอาที่บ้านก็ได้นะครับผมบ้านผมอยู่ อ่าท่าอิฐซอยสิบแปดเข้ามาเอาที่ของที่บ้านก็ได้ ถ้าเกิดว่าไม่ให้จัดส่งโอเค เข้ามาเอาได้ตลอดเวลาเลยตอนไหนก็ได้ดึกๆดื่นๆได้หมดเลย เสียงดีมาก เดี๋ยวผมจะลองปิดแอมป์แล้วก็เล่นแบบเสียงสดๆของกีตาร์นะครับผม อันนี้เราปิดแอมป์แล้วนะครับผม เดี๋ยวเรามาฟังเสียงสดๆของกีตาร์ก่อน ว้าว ใช้ได้เลย โอ้ แจ๋ว เสียงออกสไตล์นุ่มๆ ใสๆ เอกลักษณ์ของสไตล์ OM ตัวนี้คุ้ม ผมจะทำรีวิวหลายครั้งแล้วแหละ แต่ว่าคือไม่ค่อยมีเวลา บางทีผมแพ็คของทั้งวัน แล้วก็มีลูกค้าเข้ามาที่บ้านด้วยตลอดเวลาเลย ก็เลยไม่ค่อยมีเวลาทำ วันนี้ทำให้แล้วนะครับผม รุ่นนี้ขายดีมากตอนนี้ Topsolid ราคา สองพันเก้าร้อยห้าสิบ รวมส่งไปเลยสำหรับคนที่พร้อมโอน คุ้มค่าครับตัวนี้ สวย กีตาร์สวยมาก อ้าลืมบอกไป ตัวนี้มันจะมีอยู่ประมาณสีมีสีให้เลือกอยู่นะครับผม จะมันจะมีพวกไม้เข้ม อ่า แล้วก็สีดำด้าน แล้วก็สีเทา มีอยู่ประมาณสี่สี มีสีไม้ สีดำ เอ่อ สีไม้เข้ม แล้วก็สีเทา แล้วก็สีดำ มีอยู่ทั้งหมดอ่ะสี่สี ตามที่ผม อ่า ลงไว้ใน ใน ใน ในรายละเอียดนี้เลย กีตาร์สวยมาก แล้วก็คุ้มค่ามาก ราคาพวกนี้ Topsolid อ่ะ สองพันเก้าร้อยห้าสิบ อ่ะ ได้ Topsolid ไปด้วยอ่ะ ถือว่าคุ้มมากเลย แล้วก็ อี คิว ของ Fishman ด้วย ผมแนะนำให้เล่น อ่า ผมแนะนำให้เล่นเลยสำหรับคนที่หากีตาร์ แบบงบ งบประมาณไม่ ไม่บานปลายมากจนเกินไป ตัวนี้แนะนำให้เล่นเลย คุ้มค่ามาก ว้าว อันนี้เป็นเสียงสดๆนะ เดี๋ยวเรามาเล่นหลายๆมุมกันดูก่อน อันนี้ อันนี้ผมจะเปิดแอมป์นะ เล่น เล่นกับตู้แอมป์ ว้าว แจ๋ว โอเค ราคาและรายละเอียดตามที่ผมลงไว้เลย ของขวัญปีใหม่หากีตาร์ที่สวยมาฝากนะครับผม ตัวนี้คุ้มค่ามาก สวย Topsolid ด้วย ราคานี้ถือว่าเกินคุ้มเลย โอเค สนใจทักแชทกันได้นะครับผม สั่งซื้อกันได้ ขอบคุณมากครับ